ด้านลมหายใจสุดท้ายของฤดูกาลเจลีก 2025 แมตช์ที่ 38 ระหว่างคาชิมะแอนเลอร์สพบโยโกฮาม่าเอฟ มารินอสกลายเป็นเกมที่แฟนบอลทั้งประเทศจับตามอง เพราะมันไม่ใช่เพียงเกมปิดท้ายฤดูกาล แต่คือเกมที่เต็มไปด้วยความหมาย ทั้งแรงกดดันความหวังความฝันของผู้เล่นและศักดิ์ศรีของสองสโมสรยักษ์ใหญ่วงการฟุตบอลญี่ปุ่น บรรยากาศก่อนเริ่มเกมเต็มไปด้วยความคึกคัก เสียงเชียร์จากสองฝั่งกึกก้องแฟนคาชิมะโบกธงกวางศักดิ์สิทธิ์อย่างภาคภูมิ ส่วนแฟนมารินอสต่างร่วมกันขับร้องเพลงเชียร์ยาวไม่หยุดราวกับคลื่นไต้ฝุ่นที่กำลังใกล้เข้าชายฝั่ง ทั้งสนามเหมือนถูกแบ่งเป็นสองโลก สองอารมณ์ และสองพลังที่พร้อมระเบิดออกมาใน 90 นาทีข้างหน้าความสำคัญของเกมนั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะทั้งสองทีมยังมีตำแหน่งบนตารางที่ต้องลุ้น คาชิมะอยากปิดฤดูกาลด้วยชัยชนะต่อหน้าแฟนบอลในบ้าน ขณะที่มารินอสต้องการคะแนนเพื่อยึดพื้นที่ AFC แชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าทุกอย่างดูละเอียดอ่อนและเปราะบางราวกับเส้นด้ายที่พร้อมขาดได้ทุกวินาที เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นคาชิมะเปิดเกมด้วยความดุดันตามสไตล์ พวกเขาใช้สปีดบอลเข้ากดดันตั้งแต่แดนบน ไล่เพรสไม่ให้แนวรับมารินอสออกบอลได้สะดวก จังหวะแรกที่ทำให้แฟนเจ้าบ้านลุกขึ้นยืนเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่ 4 เมื่อริคาโด ฟรังโกหลุดเข้าทางกรอบเขตโทษด้านขวาแล้วกดเต็มแรง แต่นิชิมุระผู้รักษาประตูมารินอสบินปัดได้อย่างเหลือเชื่อ ทำให้เสียงเฮกลายเป็นเสียงเสียดายแทน แต่นั่นคือสัญญาณแรกว่าเกมนี้จะสนุกจนลืมหายใจ โยโกฮาม่าเองไม่ยอมตกเป็นฝ่ายรับเพียงอย่างเดียวหลังถูกบุกหนัก พวกเขาเริ่มตั้งเกมจากผู้เล่นกลางสนามอย่างโอกุโบะและทาคุยะคิชิมิโตะที่ค่อยๆ สร้างสมดุลให้ทีมจังหวะสวนกลับของมารินอสในนาทีที่ 9 เกือบเปลี่ยนเป็นประตูเมื่อวิลเลอร์สันได้บอลหลุดกึ่งกลางสนามแล้วลากขึ้นไปถึงหน้าเขตโทษ ก่อนสับไกทันทีบอลพุ่งแรงเฉียดเสาออกไปเพียงไม่กี่เซนติเมตรทำเอาแฟนคาชิมะที่กำลังมั่นใจถึงกับตัวแข็งไปชั่วครู่ รูปเกมเริ่มเปิดแลกกันแบบไม่มีใครยอมใคร คาชิมะเล่นด้วยความเร็วส่วนมารินอสเน้นการเคลื่อนที่และการทำชิ่งสั้นที่แม่นเหมือนเครื่องจักร ช่วงนาที 15-25 คือช่วงที่ทั้งสองทีมเล่นฟุตบอลแบบไหลลื่นที่สุดของฤดูกาล การส่งบอลรวดเร็วลื่นไหลและแท็กติกแต่ละฝ่ายแสดงออกมาอย่างชัดเจน คาชิมะใช้ปีกสองด้านขึ้นเกมต่อเนื่อง ส่วนมารินอสใช้การโยกตำแหน่งเพื่อดึงแนวรับคู่แข่งออกจากพื้นที่สำคัญ ทั้งหมดนี้ทำให้ผู้ชมในสนามและหน้าจอต่างนั่งไม่ติดเก้าอี้ จนกระทั่งนาทีที่ 28 ช่วงเวลาที่สนามทั้งสนามเหมือนหยุดนิ่ง คาชิมะได้เตะมุมทางขวาบอลเปิดเข้าไปกลางเขตโทษแนวรับมารินอสโหม่งสกัดไม่ดีและลูกตกตรงหน้าโทโมยะอิโนอุเอะที่ยืนรอจังหวะอยู่แล้วเขาไม่จับกดด้วยซ้ายเต็มข้อลูกบอลพุ่งเสียบเสาสองอย่างงดงาม เสียงเฮดังสะเทือนทั้งสนามคาชิมะขึ้นนำ1-0 และแฟนบอลเจ้าถิ่นก็ปลดปล่อยความตึงเครียดออกมาทั้งหมด ประตูแรกทำให้เกมสนุกยิ่งขึ้นมารินอสหลังเสียประตูเริ่มขยับเกมบุกมากขึ้น เปิดแดนสูงขึ้นและส่งบอลเข้าเขตโทษบ่อยครั้งขึ้น จนในที่สุดนาทีที่ 37 พวกเขามาได้ประตูตีเสมออย่างงดงามจากจังหวะประสานงานแบบสามเหลี่ยม โอกุโบะแทงทะลุช่องให้เวนเดลโล ก่อนตบต่อเข้ากลางให้มาโกสจูเนียร์ที่สอดเข้าไปในเขตโทษซัดตรงตาข่ายแบบไม่เหลือโอกาสให้ผู้รักษาประตูคาชิมะได้เซฟ เสียงเฮของแฟนทีมเยือนได้ดังขึ้นอย่างมีพลัง แม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆของสนามแต่ดังแบบกึกก้องราวกับกองทัพสีฟ้ากำลังเดินหน้าไล่ล่าเป้าหมายใหญ่ เกมกลับมาเท่ากันและความกดดันเริ่มกลับมาสู่ทั้งสองฝั่งอีกครั้ง ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ 1-1 แต่ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีทีท่าว่าเกมจะผ่อนแรงลงแม้แต่น้อย โค้ชทั้งสองฝ่ายใช้ช่วงพักครึ่งปรับแท็กติกทันที คาชิมะเน้นให้กองกลางขยับบีบพื้นที่เร็วขึ้น ส่วนมารินอสเพิ่มความเร็วในการขึ้นบอลและความดุดันในการวิ่งไล่ ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นเหมือนเป็นเกมใหม่ เพราะทั้งสองทีมกลับมาด้วยความมั่นใจที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าฝ่ายไหนยิงก่อนก็มีโอกาสเปลี่ยนทิศทางของเกมทั้งหมดได้ทันที นาทีที่ 49 คาชิมะเกือบขึ้นนำอีกครั้งเมื่อลูกยิงของซินวาถูกปัดชนคานอย่างน่าเสียดาย แฟนเจ้าบ้านถึงกับยกมือกุมหัวส่วนมารินอสเองก็เริ่มหาโอกาสใส่กลับเสมอ นาทีที่ 55 มาโกส จูเนียร์ได้ยิงอีกครั้งแต่โดนเซฟสุดยอดจากผู้รักษาประตูเจ้าถิ่น ทำให้เกมยังคงเสมอและยิ่งทำให้บรรยากาศในสนามตึงเครียดถึงขีดสุด เกมผ่าน1ชั่วโมงสภาพร่างกายของนักเตะทั้งสองทีมเริ่มลดลงแต่ใจสู้เก เฮ กระหึ่มเอเชียไทยช็อก 16 ชาติ AFC ทั้งทวีปสะเทือนเมื่อภาพของทีมชาติไทยก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดที่ทุกคนต้องหันกลับมามอง กลายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ก้องไปทั่ววงการลูกหนังเอเชีย ไม่ใช่เพียงเพราะชัยชนะหนึ่งครั้ง ไม่ใช่เพราะโชคช่วยไม่ใช่เพราะจังหวะบังเอิญแต่เป็นเพราะพลังของฟุตบอลไทยที่ถูกสั่งสมมาอย่างยาวนาน และกำลังปะทุออกมาอย่างทรงพลังจนกลายเป็นแรงกระแทกที่ทำให้ชาติยักษ์ใหญ่ต้องสะดุ้งทีมระดับเอเชียต้องขมวดคิ้วและ 16 ชาติในทัวร์นาเมนต์ต้องรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ทีมไทยในวันนี้ไม่ใช่ทีมไทยแบบเดิม ไม่ใช่ทีมที่ยอมแพ้ง่ายไม่ใช่ทีมที่ลงสนามเพื่อเพียง แข่งขัน แต่เป็นทีมที่ลงสนามเพื่อ ล่า เพื่อ ท้าทาย และเพื่อ พิสูจน์ ตัวเองในระดับทวีป พลังของฟุตบอลไทยมันเริ่มต้นจากความเชื่อ ความเชื่อที่ว่า เราทำได้ ความเชื่อที่ว่าเราควรอยู่ในระดับเดียวกับชาติชั้นนำ และความเชื่อที่ว่า ถึงเวลาของไทยแล้ว เสียงนี้ดังขึ้นมานานแต่ไม่เคยดังเท่าช่วงเวลานี้เพราะคนทั้งประเทศรวมใจกันใหม่อีกครั้ง หลังจากผ่านยุคที่หลายคนเคยหมดหวัง เคยวิจารณ์เคยตั้งคำถามแต่สุดท้ายก็กลับมายืนอยู่หลังทีมชาติไทยอย่างยิ่งใหญ่เหมือนเดิม เสียงเชียร์ที่ก้องในสนามเสียงหัวใจที่เต้นแรงก่อนเริ่มเกม และสายตาของคนไทยที่ไม่เคยละออกจากนักเตะในสนามสิ่งเหล่านี้คือแรงผลักดันที่ทำให้ช็อตประวัติศาสตร์ครั้งนี้เกิดขึ้น ความสะเทือนของเอเชียไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพราะผลการแข่งขัน แต่เกิดขึ้นจากวิธีที่ทีมไทยเล่น การครองบอลที่เฉียบคม การผ่านบอลที่แม่นยำ การเข้าปะทะที่แข็งแกร่ง และความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นในทุกจังหวะ การเคลื่อนที่ที่ประสานกันอย่างน่าทึ่งคือสิ่งที่ชาติอื่นคาดไม่ถึง หลายทีมในเอเชียเคยคิดว่าไทยเป็นทีมที่เทคนิคดีแต่ตัวเล็ก หรือเล่นดีเป็นบางวัน แต่วันนี้ภาพเหล่านั้นถูกทำลายไปหมด เพราะไทยแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้มีดีแค่ทักษะ แต่อาวุธสำคัญคือความมุ่งมั่นที่ไม่ต่างจากชาติใหญ่ และจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ไม่มีวันลดลง นักเตะรุ่นใหม่ของไทยเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญที่ทำให้ทั้งทวีปต้องสั่นสะเทือน พวกเขาไม่ได้ถูกสร้างจากระบบแบบเดิม แต่ถูกสร้างขึ้นจากยุคที่ฟุตบอลไทยเปิดกว้าง มีการพัฒนารากฐานมีลีกอาชีพที่แข็งแกร่งและมีโค้ชที่เข้าใจการเล่นฟุตบอลยุคใหม่ การเห็นดาวรุ่งไทยวิ่งใส่คู่แข่งแบบไม่กลัว การเลี้ยงผ่านกองหลังระดับเอเชีย การยิงประตูอย่างเฉียบคมในจังหวะสำคัญ ทำให้หลายชาติเริ่มถามตัวเองว่า เราประเมินไทยต่ำไปหรือไม่ และคำตอบก็ชัดเจนขึ้นทุกนัด ในห้องประชุมของทีมชาติระดับเอเชีย หลายทีมเริ่มมีการวิเคราะห์ไทยอย่างจริงจัง มีการเปิดเทปกลับไปศึกษาจังหวะต่อบอล จังหวะ open play จังหวะป้องกันแดนกลาง และการสร้างเกมริมเส้นมีการถกเถียงกันว่าไทยทำอะไรได้ดีขนาดนี้ ทำไมความดุดันในเกมรุกถึงสูงขึ้น ทำไมความเหนียวแน่นในเกมรับถึงแข็งขึ้น และที่สำคัญทำไมไทยสามารถรักษาความต่อเนื่องได้ดีจนคู่แข่งทำอะไรไม่ถูก สิ่งเหล่านี้มีเพียงเหตุผลเดียว นั่นคือโลกฟุตบอลไทยกำลังเปลี่ยนไปอย่างแท้จริง เมื่อเสียงเฮดังขึ้นในสนามแฟนบอลไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างรู้สึกเหมือนหัวใจลุกเป็นไฟ คนไทยที่เคยผิดหวังกลับมามีความหวัง คนไทยที่เคยเงียบกลับมาตะโกนเต็มเสียง และนักเตะไทยที่เคยแบกรับความกดดันกลับยืนด้วยความมั่นใจบนสนามหญ้าที่พวกเขารัก การเดินเข้าไปกลางสนามด้วยสายตาที่แน่วแน่ทำให้ชาติอื่นสัมผัสได้ทันทีว่า ไทยไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นตัวประกอบอีกต่อไป ทีมใหญ่ในเอเชียเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ซาอุอิหร่านหรือออสเตรเลียต่างรู้สึกได้ว่าไทยเริ่มเป็นทีมที่ห้ามประมาท บางทีมถึงขั้นต้องปรับแผนรับมือโดยเฉพาะเมื่อเจอทีมไทย ต้องเตรียมกำลังพลต้องเน้นความเร็วต้องเพิ่มความรัดกุมในการประกบตัว เพราะไทยกลายเป็นทีมที่สามารถลงโทษคู่แข่งได้ทุกครั้งที่พลาด การจ่ายบอลผิดช่องแค่ครั้งเดียวอาจทำให้ไทยสวนกลับและสร้างความเสียหายร้ายแรงในไม่กี่วินาที อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทวีปสะเทือน คือการเล่นอย่างมีวินัยของนักเตะไทย ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับทุกคนทำงานเป็นทีมทุกคนเล่นตามแท็กติกทุกคนเข้าใจบทบาทของตัวเองไม่มีการเล่นแบบต่างคนต่างเล่นเหมือนบางยุคที่ผ่านมา โค้ชที่เข้ามาพัฒนาทีมชาติชุดนี้ได้เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีเล่นและเปลี่ยนสไตล์ฟุตบอลไทยให้ก้าวไปอีกระดับ การบีบพื้นที่การไล่บอลตั้งแต่แดนหน้าการเคลื่อนบอลเร็วและการเข้าทำอย่างเฉียบคม ล้วนเป็นสิ่งที่ทีมไทยชุดนี้ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้หลายชาติเริ่มกลัว แถมยังมีเรื่องแรงจูงใจที่ไม่มีใครเหมือน เพราะคนไทยทั้งประเทศส่งพลังไปให้นักเตะ ไม่ว่าจะในสนามหรือบนโซเชียลความคาดหวังที่แฟนบอลมีต่อทีมไทยไม่ใช่ภาระ แต่มันคือแรงผลักดันที่ทำให้นักเตะทุกคนสู้แบบไม่มีถอย ทุกจังหวะที่สไลด์ทุกจังหวะที่บุกทุกจังหวะที่ยิงประตูล้วนเต็มไปด้วยความหมายทุกครั้งที่เสียงเฮดังขึ้นนักเตะรู้สึกได้ว่าพวกเขาไม่ได้วิ่งเพื่อตัวเอง แต่เพื่อคนไทยทั้งประเทศ การที่ 16 ชาติในรายการต้องหันกลับมามองไม่ใช่เพราะไทยแค่ชนะแต่เพราะไทยสร้าง ความหวังใหม่ ให้ฟุตบอลเอเชียประเทศที่เคยมองไทยเป็นคู่แข่งระดับกลาง ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนมุมมองประเทศที่เคยคิดว่าไทยจะไปไม่ไกล ตอนนี้